สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรstory วันนี้ ย่าพรจะตำมะขามอ่อนกินนะคะ เป็นอาหารว่าง เราก็ซอยมะขามก่อนนะคะ ซอยให้ละเอียดละเอียด เวลาตำจะได้ตำง่ายๆค่ะ เราก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หน้านี้ก็มะขาม เปรี้ยวออกฝักเยอะค่ะ เราก็เอาฝักอ่อนๆนะคะ เอามากินเล่น โดยการตำค่ะ จะได้เวลากินก็กินง่ายๆนะคะ พอซอยละเอียดแล้ว เราก็ใส่ครกตำเลยค่ะ ใส่ครกตำเลยนะคะ การตำนี่ก็ให้ละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ ให้เขาแตกกระจายออกมา ไม่ถึงจะละเอียดยิบหรอก พอหยาบหยาบ ให้กินง่ายๆค่ะ เวลาเราปรุงรสแล้วจะได้เข้า น้ำปรุงก็จะได้เข้าถึง รสในเนื้อมะขามนะคะ พอตำสักพักเราก็ใส่พริกค่ะ พริกก็แล้วแต่จะใส่นะคะ ย่าพรก็ใส่พริกแดงจินดาค่ะ เราก็เอามาซอยพริกให้เล็กๆ ง่ายต่อการตำด้วย เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ใส่กะปิค่ะ เราจะปรุงรสเค็มด้วยกะปินะคะ แล้วแล้วเดี๋ยวเพราะนั้นเราก็ชิม ถ้ารสยังไม่อร่อยเราก็เติมค่ะ เราก็ชิมหน่อยนะคะ เผ็ด แล้วก็เค็ม แล้วก็มีรสหวานเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็กุ้งแห้งใส่ลงไปนะคะ อันนี้เป็นกุ้งแห้งตัวใหญ่ค่ะ ใส่ไปก่อน แล้วก็กุ้งแห้งฝอยนะคะ อันนี้ไม่ใส่สีนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอใส่กุ้งแห้งไปแล้วเราก็ชิมใหม่นะคะ อร่อยค่ะ มี มีรสเผ็ดนะคะ เปรี้ยว แล้วก็เค็ม หวาน นี่ค่ะ ตำมะขามนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานไว้ทานเล่นนะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ